ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนมารีวิวเต็มรูปแบบของ Hummer H3 ปี 2025 รถ SUV สายลุยที่กลับมาอย่างยิ่งใหญ่อีกครั้ง พร้อมอัปเกรดทันสมัยแต่ยังคงกลิ่นอายเอกลักษณ์ของ Hummer ไว้อย่างครบถ้วน ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลในสมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรด พร้อมดีไซน์ที่โดดเด่นดุดันรถคันนี้อาจจะเป็นคำตอบที่คุณรอคอย เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย Hummer H3 รุ่นปี 2025 มีรูปลักษณ์ที่ตรงกับสิ่งที่คุณคาดหวังจาก Hummer ยุคใหม่ ทรงเหลี่ยมดุดันและเต็มไปด้วยความน่าเกรงขามบนถนน แม้จะดูเรียบหรูกว่ารุ่นก่อนหน้าเล็กน้อย แต่ยังคงแรงบันดาลใจจากรถทหารไว้ครบถ้วน ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ยังคงเอกลักษณ์ Hummer ด้วยแถบแนวตั้งพร้อมไฟเลดที่ฝังอยู่ในตัวให้ความรู้สึกล้ำสมัย ไฟหน้าทั้งชุดเป็นแบบเลดพร้อมระบบปรับแสงอัตโนมัติเพิ่มทัศนวิสัยและดีไซน์ที่สะอาดตา ซุ้มล้อใหญ่และความสูงใต้ท้องรถที่มาก บ่งบอกถึงความสามารถด้านออฟโรด และยางออลเทอร์เรนขนาด 35 นิ้วที่ให้มาเป็นมาตรฐานก็ยืนยันว่ารถคันนี้พร้อมลุยเส้นทางทุรกันดาร อุปกรณ์เสริมอย่างไฟเลดบนหลังคาแผ่นกันกระแทกและห่วงลากจูงแบบ Heavy Duty ก็มีให้เลือกเพิ่มทั้งความดุดันและการใช้งานจริง ภายในห้องโดยสาร H3 ปี 2025 ได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากรุ่นก่อน หน้าตาแข็งแรงแต่หรูหราวัสดุภายในมีคุณภาพสูงมีทั้งพื้นยางกันลื่นเบาะหุ้มหนัง ในรุ่นที่เลือกได้ และผิวสัมผัสแบบ soft touch แผงแดชบอร์ดกว้าง และเรียบออกแบบมาให้ทั้งใช้งานง่ายและสวยงาม ด้านหน้ามาพร้อมหน้าจอดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้ว และหน้าจอ Infotainment ขนาด 13.4 นิ้วที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมซอฟต์แวร์ล่าสุดจาก GM และยังมีปุ่มควบคุมแบบ manual สำหรับระบบแอร์ ซึ่งสายลุยน่าจะชอบ พื้นที่ใช้สอย H3 ยังคงความเป็นรถใช้งานได้ดีรองรับผู้โดยสารได้ 5 คนแบบสบายๆทั้งตอนหน้าและตอนหลังเบาะหลังพับได้แบบเศษ 60 ส่วน 40 เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระและยังมีช่องเก็บของรอบห้องโดยสาร ไม่ว่าจะเป็นในประตูคอนโซลกลางหรือช่องซ่อนใต้พื้นเบาะหลังนอกจากนี้ยังมีซันรูฟพาโนรามาให้เลือก เพิ่มความโปร่งโล่งภายในห้องโดยสารที่ดูบึกบึน ด้านสมรรถนะ H3 ปี 2025 ไม่ได้มาเล่นๆใต้ฝากระโปรงเป็นเครื่องยนต์ V6 ขนาด 3.6 ลิตรกำลังประมาณ 310 แรงม้าแรงบิดจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อเป็นมาตรฐานนอกจากนี้ยังมีรุ่นเครื่องยนต์เทอร์โบ 4 สูบ 2.7 ลิตรให้เลือกซึ่งกำลังใกล้เคียงกันแต่ประหยัดน้ำมันมากกว่าเล็กน้อย GM ยังแง้มไว้ว่าจะมีรุ่น Plug-in Hybrid ตามมาในอนาคต แต่ยังไม่มีรายละเอียดอย่างเป็นทางการ ความสามารถออฟโรด H3 รุ่นนี้ทำมาเพื่อลุยโดยเฉพาะมีทั้ง diff lock หน้าหลัง เกียร์โอน 2 สปีดและระบบช่วงล่างแบบถุงลมที่สามารถยกความสูงขึ้นได้ถึง 4 นิ้วนอกจากนี้ยังมีโหมดการขับขี่หลายแบบให้เลือก เช่น Rock Mud Sand เพื่อให้เหมาะกับสภาพพื้นผิวแต่ละประเภท มุมไต่มุมจากและมุมกลางตัวรถก็ยอดเยี่ยมถือว่าเป็นรถออฟโรดของจริงส่วนบนถนนทั่วไปการขับขี่ถือว่านุ่มนวลเกินคาด แม้การควบคุมพวงมาลัยจะยังให้ความรู้สึกแบบรถบรรทุกอยู่บ้าง ราคาจำหน่าย Hummer H3 ปี 2025 เริ่มต้นที่ประมาณ 1,750,000 บาท ประมาณ 48,000 ดอลลาร์ รุ่นพื้นฐานก็มาพร้อมจอแสดงผลดิจิทัล ไฟหน้าเลดและระบบขับเคลื่อน 4 ล้อรุ่นกลางอยู่ที่ประมาณ 2 ล้านบาทขึ้นไปเพิ่มทั้งระบบเสียงพรีเมียมวัสดุภายในที่หรูหรายิ่งขึ้น และเทคโนโลยีความปลอดภัยส่วนรุ่นท็อปสุดพร้อมแพ็กเกจออฟโรด เทคโนโลยีและความหรูหราอาจแตะถึง2ล้าน4แสนบาทหรือมากกว่านั้นเลยทีเดียว แม้จะไม่ถูกแต่ก็คุ้มกับสมรรถนะเทคโนโลยีและชื่อชั้นของ Hummer และนั่นคือรีวิวของ Hummer H3 ปี 2025 จากเรา รถคันใหญ่ดุดันและกลับมาดีขึ้นกว่าเดิมทั้งรูปลักษณ์ความแข็งแกร่งและเทคโนโลยีทันสมัย แล้วคุณล่ะคิดยังไง จะเลือกคันนี้แทนบรอนโกหรือแรงเลอร์ไหม คอมเมนต์บอกเราได้เลยและอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ